สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับฝูงสัตว์ของเราอยู่บนดาดฟ้าเลยวันนี้ครับอ้าวมีอะไรครับหมาปิกาจูของเรา เอ้ยเห่าเลยครับเห่าเลยครับโอ้โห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 ตัวนี้เห่าโชว์เลยครับเห่าโชว์เลยครับ นี่อ้าว กับเจ้าหมาขนปุยของเราตัวนี้ อ้าว เห่าเลยครับเห่าเลยครับเอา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  เอ้ อ้าว เดี๋ยวมานำของเล่นเต้นได้เราเต้นกันนะครับ เริ่มจากเจ้าลิงเลย นี่เอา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 เต้นโชว์เลยครับเต้นโชว์เลยเต้นโชว์เลย อ้าวกับอะไรครับ นี่มีซุปเปอร์ฮีโร่นะครับซุปเปอร์ฮีโร่นะครับโชว์ซุปเปอร์ฮีโร่ดีกว่าเนี่ย หลบมาหลบมาจะ Pikachu หลบมา แน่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 เต้นโชว์ครับเต้นโชว์หน่อย อ้าวกับหมู นี่ เดี๋ยวเต้นเดียวดูนี่มีครับนี่ครับซุปเปอร์ฮีโร่ของเราแปลงร่างตัวนี้ เอ โอ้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  แปลงร่างโชว์ครับแปลงร่างโชว์แล้วครับตัวนี้อ๋อ เอ มีอะไรครับ อ่ามีโอลาฟโอลาฟเดี๋ยวเปิดโอลาฟไหมครับ อ่า มีลิง นี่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  ลิงตัวนี้ครับลิงตัวนี้ครับอ่าลงเต้นนะครับเต้นนะครับ อ้าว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 โหเต้นเดียวเดียวครับตัวนี้ นี่เอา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 เต้นแรงครับเต้นแรงครับนี่อ้าว เน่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  ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย